ได้แล้ว หนีเร็ว แย่แล้วหนีแล้ว สนามเด็กเล่นหมู่โหเป็นสนามเด็กเล่น ของวัดแหลมฟ้าผ่านะครับ เป็นสนามเด็กเล่นริมน้ำนี่วัดแหลมฟ้าผ่า
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it,
ครับพาสบายมาเล่นมันมีแต่เครื่องเล่นเก่าๆ
I dropped it, and on the way I dropped
ก็มีคนใช้เรื่อยๆอะนะแต่มันเขาก็ไม่ได้พัฒนาอะไร
it in his pocket.
สบายเล่น
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a
หมุนหมุนหมุน
love, and on the way I dropped it, dropped it, I dropped it, and on the way I
ใจเอ๋
A little boy, he picked it up and
ค่อยๆลงนะคะ
pocket.
มาไหมลูก
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it, dropped it, I dropped it, and on the
มันหมุนได้ไหมลูก
dropped it.
มันหมุนไม่ได้แล้ว
Boy, he picked it up and put it in his pocket.
เล่นอะไร
ขึ้นไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อย
ไว้ขึ้นไปดิขึ้นไป
A tisket, a tasket, a
นั่ง ลง
ไวกิ้งไวกิ้ง
green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it, dropped it, I dropped it,
โอ้ตรงที่เขามีที่ รองก็ไม่รอง เออ ไป
โยกเยก
and on the way I dropped it.
เอ้ย
A little boy, he picked it up and put it
โอ้ขึ้นข้างหัวเลยเหรอคะ
จับดีๆจับดีๆ
in his pocket.
แต่มันนั่งไม่ได้โอ้ โอ้ กลัวแล้วเกินสบายดีไหมลูก
มันจะเก่าหน่อยนะเครื่องเล่นดูน็อต โอ้โห
ไปไหม
อันนี้มันขี่ไม่ได้แล้วลูกเอ้ย
มันพังอะไรมันจะเล่นอะไรมันจะบุ้งลงมา
เครื่องเล่นส่วนใหญ่มันก็พังๆหมดแล้วนะมีอย่างเดียวแค่บรรยากาศดี บรรยากาศดีมานั่งเล่นชิวๆ
จะตกไม่จะตก ฝนมันจะตกอาการมัน
มานั่งเล่น
สบาย
ชิวๆ
เวลานี้ถ้าฝนไม่ตกอ่ะไม่ซื้อ แดดแรงมาก
ขี้สนิมพี่ลูก
ดีลูก
อะไรนะไป
ลบลบลบ
โอ้ย เปียกด้วยนะ
แม่มัน เจ็บไหมเราไม่มีกางเกงเปียกจ้า หนูวิ่งหลบมันสิลูกมันเลื่อนเจ็บไหม แม่งทำไงเหรอพ่อ
เปียกไงเปียกไง
ไม่ได้เปียกธรรมดาเลอะด้วยจ้า เต็มตูดเลย มือเปื้อนเลยจ้า ได้ไม่ทำไม ผ้าก็ไม่ได้ถือ โอ้
ลูกหมาเอ้ย ค่อยๆเดินลงน้ำอ่ะ หนูจะล้มหน้าที่เมานะ อันนี้แหละ ใครจะมาเล่นก็ต้องคอยดูลูกๆใกล้ๆนะครับ ค่อนข้างอันตรายเหมือนกัน ขี่ช้างขี่ช้างขี่ช้าง
จับดิจับ
สบาย
นั่งดีไปดูแบบว่า
เฮ้ย สบายเสียงอะไรอ่ะ นี่ ไหนอ่ะ ทำอะไรเนี่ยสบาย อะไรเนี่ย แย่แล้วหนีเร็วเร็วหนีเร็วกลับบ้านเร็วดีกว่าเร็ว ไปเร็ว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  แย่แล้ว หนีเร็ว อ้ายหนีเร็วสบายหนีแล้วมันมาแล้ว แย่แล้วหนีแล้ว